พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้สอนให้สาวกเข้าสู่ พระนิพพานไม่ได้ โลกไม่เคยขาดช่วงของผู้บรรลุธรรมด้วยอริยสัจสี่ หากไม่มีการอุบัติขึ้นของพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอีกประเภทจะอุบัติขึ้นแทน เพื่อแสดงให้เห็นว่าการบรรลุธรรมด้วยความจริงสี่ประการนี้มีอยู่จริง นั่นคือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แต่ไม่สามารถสอนให้สาวกเข้าสู่พระนิพพานได้ ทำไมพระปัจเจกพุทธเจ้า สอนให้เข้าถึงพระนิพพานไม่ได้ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง ที่ตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยตนเอง ปรมัตถโชติกา อัฏฐกถาสุตตนิบาตอธิบายลักษณะพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ว่า การเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นคล้ายกับคนใบ้ที่ฝัน คนใบ้ที่สามารถฝันได้ แต่ไม่สามารถบอกเล่า หรือพรรณนาความฝันของตนได้ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้บรรลุอริยสัจสี่จนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็จริง แต่ไม่สามารถบอกวิธี หรือชี้แนะหนทางการบรรลุพระนิพพานแก่ใครได้ อาจกล่าวได้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า มีวาสนา และศักยภาพพอที่จะสามารถบรรลุธรรม แต่ไม่มีศักยภาพพอที่จะสั่งสอนให้เวไนยสัตว์มีดวงตาเห็นธรรม หรือไปสู่ความหลุดพ้นได้ คุณสมบัติแห่งการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คัมภีร์ปรมัตถโชติกาอธิบายว่า บุคคลผู้ตั้งปฏิฐานเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีความเป็นมนุษย์ สอง เป็นเพศชายเท่านั้น สาม ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง สี่ ยอมมอบชีวิตของตนเอง เพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ห้า มีความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คำสอนของพระปัจเจกพุทธเจ้า มานพนักการเรียนกล่าวว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าส่วนมาก ทรงสอนเรื่อง อภิสมาจาร คือข้อระเบียบการปฏิบัติ เช่น สุสีมมานพอยากทราบเรื่องเบื้องปลายของศิลปะ จึงไปพบพระปัจเจกพุทธเจ้า ยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสว่า หากอยากทราบเรื่องนี้ต้องสละทางโลกเสียก่อน สุสีมมานพจึงออกบวชแล้วศึกษาเรื่องอภิสมาจารจากพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้แก่เรื่อง ข้อระเบียบการนุ่งห่มจีวร นอกจากกรณีของสุสีมมานพแล้ว ครั้งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าเมตตาชี้แนะพระดาบสรูปหนึ่ง ให้ข่มมานะ หรือ ความถือตัว จนสามารถกระทำญาณสมาบัติได้สำเร็จ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าสังเคราะห์ หรือโปรดสัตว์ โดยการบิณฑบาตไปในที่ต่างๆ เพื่อให้สัตว์ได้อานิสงส์จากการถวายทานแด่ อริยบุคคล เช่น ในอรรถกถากุลานชาดกเล่าว่า พระปัจเจกพุทธเจ้า เหาะจากป่าหิมพานต์มายังหมู่บ้าน เพื่อขอดินเหนียวไปใช้อุดรอยรั่วของกุฏิ ผู้หญิงนางหนึ่ง ถวายดินเหนียวด้วยอารมณ์โมโห จึงส่งผลให้ชาติต่อมาเกิดเป็นหญิงหน้าตาอัปลักษณ์ ชื่อว่า ปัญจปาปี แต่หากใครได้สัมผัสกายนางแล้ว จะมีความสุขเหมือนได้อยู่ใกล้หญิงงาม อรรถกถาชาริยสูตร เล่าว่า สุนัขตัวหนึ่ง ตายไปแล้วได้เกิดเป็นเทวดา เพราะก่อนตายมีจิตอ่อนน้อมต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ตอนมีชีวิตอยู่คอยเห่าเตือนให้ผู้อื่นรู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตในหมู่บ้าน พอสิ้นบุญจากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองโกสัมพีร่วมสมัยกับพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า มีชื่อว่า โคศกเศรษฐี สร้างวัดถวายไว้ในพระพุทธศาสนาคือ โคสิตาราม พระพุทธเจ้าของเราเกือบได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าของเรา พระสมณโคดมพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า สัจธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบนั้น มีความยาก และลึกซึ้งเกินไป เกรงว่ามนุษย์ เทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังหลงอยู่ในกามคุณ จะไม่เข้าใจในคำสอน จึงทรงตัดสินพระทัยไม่เสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ เมื่อท้าวมหาพรหมพระองค์หนึ่งมีนามว่า สหัมบดีพรหม ซึ่งในอดีตชาติครั้งสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ทรงเป็นพระเถระมีชื่อว่า สหกะ ได้บำเพ็ญฌานแล้วทำลายขันธ์จากภพมนุษย์ อุบัติเป็นพรหมยังพรหมโลก ทราบว่า พระพุทธเจ้าไม่ยอมออกโปรดสัตว์ จึงเสด็จลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันที แล้วทูลขอให้ พระพุทธเจ้าออกโปรดเวไนยสัตว์ เพราะ สัตว์โลกที่มีกิเลสน้อยยังพอมีอยู่ สามารถฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างเข้าใจแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเวไนยสัตว์ด้วยทิพยจักษุ แล้วทรงพบเป็นจริงตามที่ท้าวมหาพรหมพระองค์นี้กล่าว สัตว์บางพวกมีกิเลสหนา บางพวกมีกิเลสบาง บางพวกสอนง่าย บางพวกสอนยาก แต่ก็ไม่ยากต่อความมุ่งมั่นที่จะสั่งสอนของพระองค์ จากนั้น พระพุทธเจ้าเสด็จโปรดสัตว์ หากพระสหัมบดีพรหมไม่ทูลขอพระพุทธเจ้าให้ออกโปรดสัตว์ พระองค์อาจกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้ว เพราะไม่ยอมชี้แนะให้สรรพสัตว์มีดวงตาเห็นธรรม ผู้ที่จะสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต หนึ่ง นกฮูกแห่งเวทิสกะบรรพต ในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในถ้ำอินทสาร ณเวทิสกะบรรพต นกฮูกตัวหนึ่งบินลงมาสักการะพระองค์ด้วยท่วงท่า ป้องปีกประคองอัญชลี ทำศีรษะให้ต่ำลง พระองค์ทอดพระเนตรแล้วทรงยิ้ม พระอานนท์เห็นดังนั้นจึงทูลถามพระพุทธเจ้า ถึงสาเหตุที่พระองค์ทรงยิ้ม พระองค์ตรัสตอบว่า นกฮูกตัวนี้เลื่อมใสในเราและภิกษุทั้งหลาย หลังจากนี้ไปนกฮูกตัวนี้จะท่องเที่ยวไปในเทวโลก แล้วจะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีนามว่า โสมนัส สอง นายสุมนมาลาการ นายสุมนมาลาการมีหน้าที่เก็บดอกไม้ไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร แต่เมื่อนายสุมนมาลาการพบพระพุทธเจ้าระหว่างนำดอกไม้ไปถวายพระราชาพอดี จึงตัดสินใจถวายดอกไม้หนึ่งกำแด่พระพุทธเจ้า ปรากฏว่าดอกไม้กำนี้ กลายเป็นเพดานดอกไม้ประดับประดาอยู่เหนือพระเศียรของพระพุทธเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ จึงถวายดอกไม้ไปอีกหนึ่งกำ ดอกไม้กำนั้นก็กลายเป็นเกราะดอกไม้ จากนั้นก็ถวายดอกไม้ไปอีกแปดกำ ดอกไม้ทั้งแปดกำกลายเป็นเรือนยอดดอกไม้ ภาพที่เห็นคือพระพุทธเจ้าประทับท่ามกลางช่อดอกไม้ที่กลายเป็นปราสาทที่งดงาม พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรนายสุมนมาลาการแล้วทรงยิ้ม พระอานนท์ทูลถามว่า พระองค์ทรงยิ้มด้วยสาเหตุใด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า นายสุมนมาลาการผู้นี้ หลังจากนี้ไป จะเกิดในเทวโลกและมนุษย์โลกถึงแสนกัป แล้วด้วยอานิสงส์แห่งการบูชาเราด้วยดอกไม้นี้ จะส่งผลให้เขาได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีนามว่า สุมานิสระ สาม พระเทวทัต หลังจากพระเทวทัตทรงทำให้เกิดสังฆเภท แล้วทรงสำนึกผิดได้ จึงวานให้พระภิกษุที่เป็นบริวารพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอขมากรรม แต่แล้วพระเทวทัตยังไม่ทันถึงพระเชตวัน กลับถูกธรณีสูบเสียก่อน พระเทวทัตได้ถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาก่อนที่ร่างจะจมสู่อเวจีมหานรก อานิสงส์นี้ ส่งผลให้พระเทวทัตได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีนามว่า อัตถิสระ สี่ พระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าอาชาติศัตรูกระทำปิตุฆาตพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระบิดา หากพระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ทรงปิตุฆาตพระบิดา พระองค์จะบรรลุโสดาปัตติผล แต่ด้วยการคบคนพาล พระเทวทัตส่งผลให้เกิดในโลหกุมพีนรก กาทะทองแดง แต่ด้วยอานิสงส์แห่งความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ในอนาคตจะสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีนามว่า ชีวิตวิเศษ